สวัสดีค่ะ ออมค่ะ วันนี้นะคะ ออมมีร้านอาหารญี่ปุ่นแบบบุฟเฟ่ในโคราชมาแนะนำเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวโคราช หรือเพื่อนๆที่มาเที่ยวโคราชนะคะ และมองหาร้านอาหารญี่ปุ่นแบบบุฟเฟ่ออมแนะนำร้านนี้เลยค่ะ ชื่อว่าร้าน Takeshi Gold Buffet นะคะ เป็นร้านบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่น มีอาหารหลากหลายน่ารับประทานทั้งนั้นเลยค่ะ สำหรับท้ายคลิปของออมนะคะ ออมมีใบเสร็จสำหรับไปร้านนี้นะคะ ของ2ที่ให้ดูด้วยนะคะ เวลาเพื่อนๆนะคะ มาเพื่อนๆจะได้คำนวณราคาถูกนะคะว่าน่าจะเสียเงินประมาณเท่าไหร่ แล้วออมมีเมนูให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ เป็นการตัดสินใจในเบื้องต้นว่า ชอบเมนูของร้านนี้หรือเปล่า แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย